กับผมก็สวัสดีนะครับ อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเนาะ แค่จะมา ถอด ถอดน็อตที่มันขาดคานะครับผม นี่เนาะ ในท่อไอเสียนะครับ เพราะว่าพ่อตา พ่อตาแกยังไม่มีฝีมือนะครับ แหม <laughs> เป็นเป็นงั้นน่ะ ไม่ก็พอตาสายตาไม่ค่อยดีเนาะก็เลยแกเชื่อมยังไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยให้ผมมาเชื่อมบ่งออกให้เนาะพอดีแหละเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับ โอ้อันนี้สายพาน สายพานจระเข้ลูกโลกนะครับ นี่นะ เบอร์ตัวนี้เบอร์เจ็ดสิบเก้านะครับใช้ดีมากเลยนะครับนี่นะไม่มียังไม่มีรอยไหม้เลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยนะครับ ถอดออกก่อนมันกรีด ต่อสายพานออกก่อน คุ้มคุ้มคุ้มกับไอลีโอเน่ยิ่งแต่คุ้มใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามันแพง มันค่อนข้างแพงนะครับ เอาแค่จระเข้ลูกโลกนี่ก็เหลือแล้ว ขุบปืนใหญ่คู่ ขุบปืนใหญ่คู่ตัวนี้ก็ ยังยังใช้งานดีนะครับเพียงแต่แผ่นเพจตัวนี้มันหลุดพอดีแหละเดี๋ยวผมจะได้เชื่อมวันนี้เลยนะครับ <coughs> นี่เนาะ เดี๋ยวหาหาข้อติก่อนอ้อแล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะแต้มติดไปเลยนะครับ แต้มได้ไหมเนี่ยติดขี้โคลนหรือเปล่า เพราะว่าผมผมไม่ได้ถอดอยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะแต้มติดไปเลย เพราะว่ามัน เวลามันขับไปขับมาแล้วมันให้ตัวได้นะผม ไม่ค่อยชอบ อืม แต่ว่าพ่อตาชอบท่ออันนี้นะครับของช่างบุญนะครับ ยังว่าแล้วเนาะคนแก่ แก่ไม่ชอบลั่นนะครับ แกจะชอบเงียบๆหน่อย อือหือ พันพันกว่าบาทนะครับไม่แพงนะครับทรงนี้นี่เท่าไหร่เนาะ พันพันห้าหรือยังไงเนี่ยครับจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าเสียงเสียงไม่ดังเลยแหละ ก็คนแก่ก็จะชอบอย่างกันนี้แหละเนาะ อ่ะ นี่นะครับตัวนี้นะนี่มันคานะครับขาดคาอยู่ แล้วผมจะแต้มออก โอเคนะครับเดี๋ยวหาตู้เชื่อมก่อน นี่แหละตัวเชื่อม สาย ขาดมาแล้วยังไม่ได้ซื้อมาให้พ่อตาใหม่เลย อยู่ไหมเนี่ย น่าจะได้เนาะ เจ็บไหมเนี่ย อ่าให้มันโผล่มาแบบนี้นะครับ แล้วก็หาไขควงก่อน เอ้ยหาไขควงมา หาไอ้อันนี้คิมล็อก อืมพี่สันเนี่ยมั่วจริงๆเลยนะ อืมคิมล็อกนะครับ คิมล็อกขันออก แรงมากพ่อตา แรงจนน็อตขาด แรงมาก แรงจนท่อขาด แล้วของเจียตรงนี้หน่อยมั้งเนี่ย เป็นรอยขี้เหล็กนะครับ เจียออกนะครับ แล้วก็ แผ่นเพจ แผ่นเพจเป็นใหญ่นะครับ แต้มสักนิด ของทุกอย่างต้องมียี่ห้อนะครับ <laughs> ปกติแล้วโรงงานเขาเขาจะแต้มมาข้างหลังเนาะ แล้วผมจะแต้มฝั่งนี้นะเพราะว่า ถ้านั่งถ้าเกิดว่าเอาไว้ข้างหน้าเนี่ยคนนั่งบังเนาะ เราจะเอาไว้ข้างหลังนะครับ ทำได้ไหมเนี่ย นี่เนาะ น่าจะอยู่ อ่าโอเค เดี๋ยวเหลือตรงนี้นะครับ ตรงนี้พี่สันจะเย็บไปเลยนะครับ เต็มเลย <laughs> กันขาด
ออกยังหัวนอด
ออกแล้ว อ่ะโอเค พอแล้วมั้งน่าจะอยู่นะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ได้ถอดน็อตออกเนาะ อืมโอเค พอ เรียบร้อย ตรงไหนอีก เพจติดแล้ว ท่อก็เรียบร้อยแล้วเนาะ น่าจะหมดแล้วนะครับ เช็ครถก่อนออกไปทำงาน ไอ้ตรงนี้นะถ้าเกิดว่าเราอยากจะถอดก็เจียเจียไอ้รอยเชื่อมออกได้นะครับแล้วก็ถอดออกได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับบางคนคิดว่าจะอันนั้นนะครับหรือว่าไม่ ไม่ต้องเชื่อมก็ได้นะก็เอาอยู่นะครับเพราะว่าน็อตเขาก็ให้มารู เท่าไหร่นะเบอร์เบอร์ยี่สิบห้านะครับ น็อตตัวนี้สี่ตัวก็ถือว่าแน่นหนาแหละแต่ว่า คือว่าพ่อตาผมขับรถแรงขับรถโหดนะครับก็เลย ป้องกันไว้นะครับผมเป็นห่วงพ่อตานะครับ <laughs> ขนาดน็อตท่อก็ยังหลุด โอเคเนาะ เหลือตรงไหนอีก นี่ซื้อฝาถังมาใหม่แล้วร้อยร้อยยี่สิบบาทนะครับฝาถังของยันมานะครับ เนี่ยสายพานลีโอเน่นะครับอันนี้ ถ้าให้ผมเลือกนะ ถ้าแบบตามภาษาคนมีตังเนาะระหว่างฟันปลาจระเข้ลูกโลกกับที่พ่อตาใช้กับ กับฟันปลาลีโอเน่อย่างกันนี้เนาะ ให้ผมเลือกนะผมผมเอาตัวนี้นะครับ ถึงมันจะแพงหน่อยแต่ว่า คือเราเราไม่ต้องยกลูกเตะขึ้นเยอะนะแค่นิดเดียวมันมันก็ไปเลยนะ บางคนเขาว่ามันจะกินร่องอันนี้มันก็ยังไม่กินนะ ก็ยังปกติดีนะครับ นะ โอเคนะครับผมฝากไว้ด้วยกับฮิโนต้าด้วยเดี๋ยว เดี๋ยวเอาท่อมาใส่ใหม่นะครับสำหรับฮิโนต้า ชอบมาก ใช้ใช้ดีมากนะครับตัวนี้ ประหยัดนะครับ ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะบางคนบอกว่า อ่าหม้อน้ำแตกบ้างลูกถ่วงอะไรดังบ้างนะครับผมก็ยังไม่เจอนะครับเพราะว่าก็ใช้งานก็ค่อนข้างเอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมขยันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยนะครับสำหรับฮิโนต้าเนาะ โอเคนะผมก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ